ท่านผู้ชมคะ พระท่านให้พรค่ะรับพรนะคะ
ความจน คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้ร่ำรวยเฮงๆทุกๆคนนะครับ ขออัญเชิญ
กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรค่ะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าใครที่อยากมาทำบุญ แล้วเจอวัดสวยๆ มีอะไรที่น่าดูน่าชม ช้อปปิ้งด้วย ได้ดูได้ชมธรรมชาติงดงาม ธรรมชาติที่เป็นธรรมชาตินะคะ แนะนำที่นี่นะคะ มา2ครั้งแล้วประทับใจค่ะ ประทับใจเรื่องอะไรบ้าง จะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องแรกเลยก็คือ พระค่ะ พระสงฆ์ท่าน ให้พรดีมาก ดีมากๆเลยนะคะ ให้พรแบบ คนที่มีความประสงค์ที่จะมาทำสังฆทาน หรือว่ามาทำบุญนะคะ จะทำให้รู้สึกว่า จิตใจเนี่ยเบิกบานเลยนะคะ รู้สึกมีความสุขจิตใจผ่องใสเลยค่ะ พระสงฆ์ท่านดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม อย่างที่สองเลย วัดนี้เป็นวัดที่สวยมาก มีอะไรให้ชมเยอะมากท่านผู้ชม ใครที่เป็นสายรีวิวสายถ่ายรูปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนกับวัดนี้นะคะ อย่างที่สามคือ มีปลาแดดเดียว ราคาไม่แพง กิโลหนึ่งประมาณ 70 บาทตัวใหญ่ๆ ไม่ถึง100ค่ะกิโลหนึ่ง มา2ครั้งแล้วนะคะ มาซื้อเนี่ย 2-3 ครั้งแล้ว แล้วก็น้ำพริกอะค่ะ ที่ใส่ขวดอะ รสชาติอร่อยมาก
Wow!
ที่อย่างต่อมาก็คือที่จอดรถ มีพอสำหรับ รถหลายคันนะคะ แล้วก็ไม่มีค่าเก็บค่าจอดรถด้วยนะท่านผู้ชม อย่างที่3จะบอกว่าประทับใจดีหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่อย่างต่อมา จะบอกว่าประทับใจดีหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ คือเส้นทางที่จะมาถึงวัดเนี่ย เป็นเส้นทางธรรมชาติค่ะท่านผู้ชม ธรรมชาติสุดๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าธรรมชาติยังไง เอาเป็นว่าวันนี้เรามาเริ่มต้นเส้นทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
Let's go.
ท่านผู้ชมคะ นี่คือเส้นทางที่จะไปวัดสาขลาค่ะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ เป็นที่เที่ยวใกล้กับกรุงเทพมหานครของเรานะคะ เราสามารถไปไหว้พระทำบุญ ลอดใต้โบสถ์เสริมดวงให้ปังๆก่อนปีใหม่ หรือว่าช่วงปีใหม่ก็ได้นะคะ วัดเก่าแก่นับร้อยปีค่ะ วัดสาขลาที่เที่ยวใกล้กรุงเทพไปกลับได้จ้ะ ท่านผู้ชมคะ วัดสาขลาเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ในตำบลนาเกลือ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ จัดว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนในพื้นที่เลยนะคะ ไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือในอุโบสถนะคะ จะมีพระปางเอนค่ะท่านผู้ชม แล้วก็หลวงพ่อโต ส่วนด้านล่างอุโบสถนั้นนะคะ จะมีการลอดผ่านพระราหู ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ เพราะ เหมือนกับการสะเดาะเคราะห์นะคะ โดยจะมีทั้งลูกนิมิตเอก พระพุทธรูปโบราณ และ องค์พระแฝดหันหลังชนกัน ที่เพิ่งจะขุดค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ด้วยนะคะท่านผู้ชม เย้ ในที่สุดเราก็มาถึงวัดแล้วค่ะ ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะท่านผู้ชม นี่คือทางเข้าวัดค่ะ ทุกคนตามมาเร็ว ไปดูกันว่าเราจะเจออะไรเป็นสิ่งแรก ท่านผู้ชมที่สะดุดตามากๆเลยคือเมื่อมาถึงตรงวัดนะคะ จะเห็นเป็นริบบิ้นนะคะ เป็นผ้าหรือว่าริบบิ้นสีแดง ผูกเป็นแถวยาวมากเลยท่านผู้ชม อันเนี้ยเขาผูกเพื่ออะไรคะท่านผู้ชม มีใครทราบบ้างอ่ะ ช่วยบอกหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมมีคุณน้าท่านหนึ่งเล่าว่าที่นี่นะคะ มีพระปรางเอนค่ะ ซึ่งเป็นองค์พระปรางเก่าแก่มากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ตั้งอยู่บริเวณริมคลองค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นพระปรางองค์นี้ไม่ได้เอนนะคะ แต่เมื่อ100กว่าปีก่อนเนี่ยมันได้เกิดน้ำท่วมค่ะ ทำให้พื้นดินเนี่ยมันลอยตัวอยู่บนโคลน เกิดการทรุดตัวค่ะท่านผู้ชม องค์พระปรางก็เลยเอียงไปทางด้านทิศตะวันตก ราวๆประมาณ 15 องศาค่ะ แต่หลังจากครั้งนั้นแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เอียงเพิ่มแต่อย่างใดเลยค่ะท่านผู้ชม เขาเลยปล่อยให้เอียงแบบนี้ล่ะค่ะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของบ้านสาขานั่นเองค่ะท่านผู้ชม และก็ยังเล่าต่ออีกว่า รอบๆองค์พระปรางนั้นนะคะ ก็จะมีการกั้นกำแพงแก้วไว้รอบๆมุมค่ะ ทั้ง4กำแพงแก้วเลยนะคะ จะประดับไปด้วย ปรางประจำทิศค่ะท่านผู้ชม ซึ่งแต่ละด้านของกำแพงแก้วนั้นนะคะ จะมีซุ้มประตูเป็นทางเข้าสู่องค์พระปรางค่ะ และที่นี่ก็ยังมีประเพณีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการห่มผ้าพระปรางค่ะ โดยจะมีการแห่ผ้าแดงไปรอบๆชุมชนนะคะ พร้อมกับการทำพิธีบวงสรวง เพื่อเป็นการบูชาองค์พระปราง แล้วก็นำผ้านั้นขึ้นห่มองค์พระปรางเอียงด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะท่านผู้ชม ภายในวัดเนี่ยนะคะ จะมีพิพิธภัณฑ์ค่ะ ใต้อาคารโบสถ์และวิหาร ซึ่งที่นี่ชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวจะใช้สำหรับลอดใต้โบสถ์วิหารค่ะท่านผู้ชม และฐานหลวงพ่อโต เขาจะลอดเพื่อความเป็นสิริมงคล เพราะมีความเชื่อกันว่าจะทำให้โชคดี แล้วก็รอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆ และยังสามารถเดินชมด้านในพิพิธภัณฑ์ได้อีกด้วยจ้า และก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะคะท่านผู้ชม มีอย่างเช่นพระพุทธรูปศิลา พระสังกัจจาย ห้องพิพิธภัณฑ์เทพศรีสาขลา ไปจนถึงห้องลอยบัวค่ะ เรียกได้ว่าเดินชมไหว้พระกันไปได้ทั้งวันเลยนะคะท่านผู้ชม ใครที่กำลังหาที่เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพ บ้านสาขลาหรือว่าและวัดสาขลานะคะ ที่นี่น่าจะตอบโจทย์นะคะท่านผู้ชม เวลาเปิดปิดนะคะ เมื่อสักครู่ไปถามมาก็คือ ให้เข้าชมได้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะท่านผู้ชม และวันนี้บังเอิญเรามาถึงที่นี่เที่ยงค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดจะทำถวายสังฆทาน รอเที่ยงครึ่งค่ะท่านผู้ชม โอเคค่ะ ได้เวลาแล้วพระมาแล้ว ไปค่ะ ไปถวายสังฆทานกัน ร่วมทำบุญไปพร้อมๆกันนะคะ ขอให้ปีใหม่ที่จะมาถึงในไม่ช้านี้นะคะ ปี 2568 หรือว่า 2025 ขอให้เป็นปีที่เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตใจเบิกบาน คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เงินทองทรัพย์สินไหลมาเทมา หาเงินเข้า มาอย่างไม่ขาดสายได้ลาภได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโต แต่ที่สำคัญคือสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงหายเจ็บหายป่วย ขอให้ข้าพเจ้าหาเงินได้เยอะๆ มากพอที่จะมีเงิน พอที่จะทำบุญได้ตามที่ต้องการด้วยเถอะ มีเงินมากพอที่จะทำทานได้อย่างที่ต้องการด้วยเถอะ สาธุ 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 ท่านผู้ชมถวายสังฆทานกัน รอรับบุญนะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยั ติสังฆังสรณังคัจฉามิ ทานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิทินนาทานาเวระมณี การให้อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิจจตุ สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมังทัสมิงอสังฆานังทุกขโรภคยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม สัพพันตุสุราคันตุสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพะโส เช้านี้ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลที่โยมได้ทำในวันนี้นะจ๊ะและขอให้ผลบุญนั้นจงส่งผลให้โยม มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการขอให้ร่ำรวยเฮงๆทุกๆคนและขออัญเชิญบารมีหลวงพ่อโตวัดสาขาจงช่วยปกปักรักษาให้โยมแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงและขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกๆคนเทอญโชคดีมีชัยมีเงินมีทองใช้ทุกคนนะจ๊ะเจริญพรจ้า
ท่านผู้ชมคะ เมื่อเรามาถึงวัดนะคะ อย่าลืมมาไหว้ขอพร สักการะ องค์หลวงพ่อโต ณ จุดนี้ก่อนนะจ๊ะ เอาละ เมื่อถวายสังฆทานรับพรรับบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถไปเดินรับชมจุดต่างๆเพิ่มเติมได้อีกนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเยอะมากๆค่ะ นั่งรอเพื่อนๆ ที่มาด้วยกันตรงนี้ก่อนนะคะ และก็จะเล่าประวัติย่อๆของวัดแห่งนี้ให้ท่านผู้ชมฟังว่า วัดสาขลาเนี่ยนะคะ ได้ จัดสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2325 ค่ะท่านผู้ชม นึกว่าเป็นวัดสร้างใหม่ค่ะ เพราะว่าสะอาดแล้วก็สวยมาก แต่จริงๆแล้วสร้างมาตั้งนานแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งจากการสันนิษฐานว่าชาวบ้านช่วยกันสร้างค่ะ เมื่อคราวที่มีการรบชนะพม่าค่ะ แต่เดิมเนี่ยชุมชนบ้านสาขลาเนี่ยเป็นชุมชนเก่าแก่นะคะ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นแน่ เมื่อเกิดสงครามเก้าทัพ รัชกาลที่1ให้ผู้ชายไปเป็นทหาร เหลือแต่ผู้หญิงแล้วก็คนชรา เมื่อทหารพม่าเดินทัพผ่านมา ชาวบ้านที่เหลือร่วมมือกันสู้รบกับพม่าอย่างกล้าหาญค่ะ จนชนะค่ะท่านผู้ชม โหเก่งมากเลยอะ หมู่บ้านแห่งนี้จึงมีชื่อว่า หมู่บ้านสาวกล้า อ๋อ เพราะว่ามีผู้หญิงกับคนชราในการสู้รบกับพม่านั่นเอง ก็เลยได้ชื่อว่าสาวกล้า แต่ว่าต่อมาเนี่ยมันเพี้ยนมาเป็นหมู่บ้านสาขลา อ๋อ เพี้ยนจากสาวกล้ามาเป็นสาขลาค่ะ อุ๊ย มัวแต่เมาส์กับท่านผู้ชมเพลินไปหน่อย ท่านผู้ชมถูกทิ้งค่ะ ท่านผู้ชมคะ นี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะคะ คือมีที่นั่งพักผ่อนเยอะมากเลยค่ะ ตรงสวนนู้นก็มีที่นั่งนะคะ เป็นแบบซุ้มอะ สวยน่านั่งนะคะ และตรงนี้ค่ะ เย็นสบาย นั่งชิลๆฟินมากเลยค่ะ มีปลาสวยๆ ตัวใหญ่ๆ สีสดๆ ให้เราดูด้วย เอ๊ะ แล้วมีใครจะคิดถึงเราบ้างไหมเนี่ย จะมีใครรู้ไหมเราอยู่ตรงนี้ เรารอเธออยู่ ก็ดีเหมือนกันเนาะ ให้ท่านผู้ชมดูปลาเพลินๆไปก่อนนะคะ ความสวยสดตัวใหญ่ๆของปลาที่นี่นี่แบบเป็นเลิศเลยค่ะ ท่านผู้ชมดูสิ ตัวมันใหญ่และสีมันสวยมากเลยอะ เราสามารถให้อาหารกับน้องปลาได้ด้วยนะท่านผู้ ชม
Oh my god.
มีอาหารปลาไว้บริการด้วย
Oh my god.
ท่านผู้ชมสีสดตัวใหญ่ น้ำนี่ใสปิ้งเลย แล้วก็มีน้ำตกด้วยนะ ท่านผู้ชมคะ ขอเมาส์ต่ออีกหน่อยนึงนะคะ เขาบอกว่าที่ในวิหารนะคะ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่หลายองค์ค่ะ โดยเฉพาะหลวงพ่อโตค่ะท่านผู้ชม ซึ่งสร้างขึ้นมาพร้อมๆกับวัดเลยนะคะ เป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยอู่ทองค่ะ ปางมารวิชัย ส่วนอุโบสถนะคะ โดยรอบจะมีลูกนิมิตโบราณ 8 ลูกค่ะ วางอยู่บนแท่นพญานาค7เศียร มีการขุดพบพระพุทธรูปใต้วิหาร ซึ่งตรงกับฐานองค์หลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปศิลาค่ะ ด้านบนเศียรเป็นฐานของหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นอิฐก้อนใหญ่ที่นิยมใช้กันในสมัยอดีตค่ะ อีกหนึ่งจุดก็คือพระปางเอียงอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดริมคลองสาขลา ซึ่งเกิดจากดินทรุดเมื่อ100 ปีก่อนจ้ะ ซึ่งพระปางเนี่ยนะคะ มีลักษณะเป็นทรงฝักข้าวโพดค่ะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นลักษณะของสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ฐานทรงสี่เหลี่ยม ย่อมุมไม้12 ส่วนกลางของพระปรางทำเป็นซุ้มจรนำ ประดิษฐานพระพุทธรูป ปางห้ามสมุทรไว้ทั้ง4ด้าน อ๋อ ก็อยู่พระสมุทรเจดีย์นี่นา ปัจจุบันแตกหักไปแล้ว เหลือให้เห็นบนพระปรางเพียง2ด้านค่ะ ท่านผู้ชมคะ เพื่อนๆคะ ใครเป็นสายมูบ้าง ที่นี่มีท้าวเวสสุวรรณนะด้วยนะคะ พิกัดสายมู จังหวัดสมุทรปราการ ตามตำนานการก่อน เมื่อย้อนเวลากลับไปหลายร้อยปี ตำนานได้เล่าขานกันว่า ท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ทั้งหมดมีหน้าที่ในการดูแลปกป้อง และคุ้มครองโลกมนุษย์ โดยท้าวเวสสุวรรณนั้น มีที่ประทับอยู่ทางทิศเหนือค่ะ ท่านเคยเป็นมนุษย์ด้วยนะ ตอนที่ท่านเป็นมนุษย์นั้นท่านเป็นพราหมณ์ค่ะ เป็นพราหมณ์ที่ใจบุญซะด้วย มันทำกุศล และคอยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจ้ะ ท่านจึงได้รับพรให้เป็นอมตะค่ะ ท่านยังเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปฐพีด้วยนะ และท่านก็ได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งความร่ำรวยค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสังเกตไหมคะวันนี้ท้องฟ้าสีสวยมากๆเลยอ่ะ ท่านผู้ชมมีพระราหูด้วยนะ ไปไหว้พระราหูกัน อ้าว ตรงนี้ยังมีปลาอีกค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม มีน้ำพริกมะขามแล้วก็มะขามอ่อนค่ะ น้ำพริกมะขามกระปุกละ10 บาท ลองซื้อไปกระปุกหนึ่งค่ะ ไปชิมดูก่อน มีพญานาคด้วยนะท่านผู้ชมดูสิเนี่ย พญานาคก็สวยจังเลยอ่ะ ตรงบริเวณทางออกอะค่ะท่านผู้ชม จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เมี่ยงคำค่ะท่านผู้ชม ชุดละ80 อร่อยนะคะ แล้วก็ ได้เยอะด้วยค่ะท่านผู้ชมชุดละ80 ดีมากเลย ซื้อมา2ชุด ถือว่าถูกใจมากจ้ะ ส่วนบริเวณนี้นะคะจะเป็นตลาดมีศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ลอดโบสถ์ลอดวิหารใต้ฐานหลวงพ่อโตเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็มาซื้อปลาครั้งที่2ที่3แล้วค่ะ ครั้งนี้ซื้อไป3โลเลยค่ะ3โลร้อยท่านผู้ชมตัวใหญ่ๆท่านผู้ชมคะก่อนลาไปขอเมาส์หน่อยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้2ใบค่ะท่านผู้ชม ปกติเป็นคนไม่ชอบซื้ออะไรแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ซื้อพี่2ใบเลย ขอให้ถูกรางวัลที่1นะ ไม่ใช่อะไรหรอก จะได้กลับมาทำบุญแบบชุดใหญ่ๆกับเขาบ้าง อยากทำบุญแบบใหญ่ๆอะ